สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้เป็นพร้อมยิงนะครับ ยกยิงมีอยู่ประมาณ 18 กระบอกนะครับ แล้วก็มีตัวยาวอยู่ 2 กระบอกทรงมือสอดกับลูกซองล่องนิ้วนะครับ ยกยิงก็จะมีรางไม้อยู่ 6 กระบอกนะครับ เป็นฝังทองเหลืองนะครับ แล้วก็มีรางอลูมิเนียมประมาณ 12-13 กระบอกนะครับ นี่เป็นไม้ประดู่นะครับ ราคายกยิงท้ายประดู่อยู่ที่ 2,600 นะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงแถมลูกดอก 3 ลูกนะครับ ราคานี้จะเป็นปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนนะครับ ถ้าเป็นยกยิงท้ายไม้กระพี้นะครับ นี่นะครับรางไม้ฝังทองเหลือง ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,200 นะครับ ถ้าลูกค้าเอาปีกทำสีแกะลายก็ จะเพิ่มอีกประมาณ 200-300 นะครับ ก็มีไม้สักนะครับอยู่ 1 กระบอก รางก็เป็นไม้สักนะครับฝังทองเหลือง ราคาอยู่ที่ 2,800 นะครับ เบานะครับ ไม้สัก ตัวนี้เป็นกระพี้ นะครับ ความยาวรางระยะชัก สั่งได้นะครับ นี่นะครับกระพี้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ ถ้าเป็นรางอลูมิเนียม คิวก็อยู่ประมาณ 5-7 วันนะครับ ถ้าเป็นราง ไม้ฝังทองเหลืองก็อยู่ประมาณ 20-25 วันนะครับ กระบอกนี้นะครับ เป็นลูกซองล่องนิ้วนะครับ ไม้กระพี้นะครับ ลูกค้าเป็นปีกค้างคาวรูเฉียงนะครับ กระบอกนี้ก็จะอยู่ที่ 4,100 นะครับ กระบอกนี้นะครับ ลูกค้าเป็นปืนศูนย์นะครับ ใส่ไกระฆังนะครับ เซฟข้างศูนย์หน้าหลัง auto lock นะครับ แล้วก็ปีก ทำสีแกะลายนะครับ ออปชั่นเต็มนะครับ กระบอกนี้ นี่นะครับ ปืนศูนย์นะครับ ล่องเชือกวิ่งใน ใต้รางนะครับตัวนี้ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ มีทั้งรางอลูมิเนียมรางไม้นะครับ ชุดนี้ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คส่งนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่าต้องการแบบไหน ค่าส่งแบบโอน 100 ค่าส่งแบบปลายทาง 200 บาทนะครับ นี่นะครับ <coughs> สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ต้องการความยาวปีกความยาวรางระยะชักเท่าไหร่สั่งมาได้นะครับ ชุดนี้ สวยมากนะครับ ไม้ออกดำเลยนะครับ ชุดนี้ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ